ว้ายใส่นี่ดอกมันผ่าเลี้ยง
ยายตอม กูสิไปเหม็นยายตอมอยุทงใจกูไร
บ่ได้กินใส่ๆมันก็สิมีแฮงเฮ็ดงาน
ยินบ่จุ
กูไปนั่งงานกู
อืมมันสั่นมันบ่ เขาต้องไปแก่ไปเฮ็ดว่าไปเฮ็ดงาน
เจ้าหลายหลายโอ้ อยากเมากูไปต่อ
มากินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้อง
เห็นบ่
เขาบอกเรื่องกันเจ้าหนี้แห้งโพดอยู่ไผก็ได้ว่าซั่นว่าเขาเลยว่ามาใส่หนี้ก่อนเออ
ให้เงินหมื่นดิจิตอล10,000ใส่มาใส่นี่ซะก่อนเด้อ
แต่ระหว่างกัน
ป้ามันจะบอกให้
เขาสิตำขับปุ่น เนี่ย มันก็เสียเหลือสองหน่วย
อยากตำบักหุ่งก็ไปขายเมื่อยเมื่อยบ่ได้กินข้าวอยู่นี่
ใส่กลางหัวกันนะ มันนักตาย
อยากตำขับปุ่นอยากตำขับปุ่น เรา
โอ้ย
ไปปอบอีก
แต่ถ้าจะตัวนี้
ข้าวโพดเอาลืมเอาไป
นี่มันให้
แล้วก็เวียน
มันนอกแผ่วคนใหญ่เขา เท่าเท่า
ว่าเรามาอย่างอ่ะ
เอ้า
เอาเขาก็ต้องมาเซ็นมาอันนี้ตัวเจ้าก็ได้
มาปลูกพร้อมพี่พร้อมหยัง
โอ้เราบ่ทันได้เฮ็ด
เป็นทันเป็นทันอยู่
ผู้หนึ่งก็
เนี่ยมาคนนั้น
ทำแล้วก็เข้ามา
หมู่บ้านมีหาส่วนหมู่บ้านสามส่วน
โอ้สิว่าอะไรยาย
มันจะแทนที่ได้เนาะจุ
นี่บ่ ยายเรา
มันหลายเด็กที่เหมือนนี้
นี่มาช่วย
หมู่บ้านมีแต่เด็กศูนย์
เขาทันสมัยเว้ยไปเป็นบ่อนแก่นตะกอน
ไป
อยากตัดขาเองได้ตัดขา
แก่นตะกอน
ซื้อมาให้เพิ่นเพิ่นก็ไปขาย
โอ้โหผิดละถูกผิดละ
ไหน
ถูกหวย
เขาต้องเก็บหักก่อนเดี๋ยวลูกค้าสิมา
3,050
เดี๋ยวลูกค้าจะนึกว่าดังอยู่กันเดี๋ยว
เอา
ไม่ใหญ่นั่นบอกมึงซื้อน้ำได้ไหน
โอ้
โอ้แม่อีดีบ่
หมูแม่
แม่มูกูกับบ่ว่ามูแม่มูมูแม่กูกับไอ้พามีแห่กูเอ๊ะ
มึงมาลงไปแล้ว
ว่า
เอาไปกับข้าวกัน
เกิดมาแล้วมันได้แต่วันมันกินกับปลา โอ้
หลัง
ว่ามึงมาล่ะ
ใช่
เริ่ม
เติง
โอ้ยเราก็มากินข้าว
ตัวไปเฮ็ดแต่ว่าเติง
ยังได้เข้ามาว่า
หืม
ของเพศเฮ็ดแต่ว่า
อือฮึเฮ็ดแบบซื่อๆอั่นตัวหยังกว่า มีบัตรคนทุกข์คือเขานั่นนะ
เอามันคนรวยเนาะ
แม่นเขาก็สิอั่นเบิ่งอยู่ดอกว่าผู้ใดเป็นจั่งใดนั่นนะ
นี่แต่มันหนาๆคือกันอยู่เนาะ
อ้าเขากะที่เบิ่งอยู่หรอกว่าไปเป็นจังไดเหมือนนะ
แม่น พวกน้ำหนักเกือบ100นี่บ่ทันได้ซะก่อนว่าซั้น
เออพวกบึกบึนบ่
กลุ่มนะคือกัน
<coughs> พวกยืนบ่อยู่นั่นจั่งได้ก่อน
แล้วมันตามเฮามันยังได้หาเงินบ่หาบ่แล้วนี่นะ
ทั้งหนี้ทั้งตัวคนติ
อืม
เอาเนี่ยกลุ่มนะบ่เปราะบาง
นี่ไง ก่อน
อุ้มบึกบึนบ่
กลุ่มบึกบึนนะคะ
ปาด
เคยได้อยู่แล้วเขาได้ยกเลิกไปเฮ็ดปีกายน่ะ
โอ้ลาบเนาะเว้ย จับไปกินนี่ดิ
จอยเขาถามว่าตันได้โทรแจ้งสมาคมทั้งคุณหรือบ่คะเขาว่า
บ่
ผู้เลือกต้องโทรอีก
บ่โทร
นี่ไปจ่ายอีกรอบหน้าก็เอาตัวนี้ไปอีกเขาว่านี่
แม่น
เอาไปไว้
ถ้าอยู่อันนี้บัตรบ่แม่นเพราะของอีหนูมันอันนั้นเด้
กูไปกลุ่มต่อแถวบัดนี้
เรื่องเรื่องมาก
กูตายค่ะนี่ผีหัวตรงนี้
เดี๋ยวมันเพราะว่าของอีหนูมันที่แรกมันตอนรอบล่าสุดมันลืมจ่ายนะกูเลยบอกว่าต่อไปนี้มึงต้องไปโอนจ่ายด้วย โอนให้กูจ่าย
ไว้จังเขาจะเอาหนังสือไปเอา
ผู้ชายหรือผู้หญิงอยู่
นี่ผู้เขาเฮ็ดบัตร ATM นะ
ปากบ่แหลงคือบ่ลงมา
โอ้ยมันจะลงมาแล้วก็อยู่ได้
มันสำบายจะตายมันคน
ไอ้อีการ
มันบ่ได้วุ่นวายลูก
โอ้ยพวกนี้กินเสือบ่
เขาว่าตัวมันหลายเว้ยเขาก็ยังมันบ่ไปไสดอกเขาก็ว่า
ไปตำกินอยู่บ่ตำบักหุ่ง
ตำนั่งกินมาหมด
ที่เขามาเขียนอยู่ไอ้จุก อ่อนๆแสบของเราอยู่ของแอบอยู่ในตลาดอยู่
เนี่ย
ยังเอินเราตำแล้ว ไม่ด่า
กินหมดแล้ว
บ่มันอยาก
พอดีเบิดบ่
เบิดอะเด้ได้อยู่ถ้วยหนึ่งคันไปสิกิน
บ่แล้วถ่ายแล้วพอดีถั่ว